ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา ร่วมในการจัดกิจกรรมกล่าวรายงานมานั้นเนี่ยผมคิดว่าคุ้มบางกระเจ้าเป็นหนึ่งในพื้นที่พิเศษมุมมองของผมนะครับบางกระเจ้าเนี่ยถ้าเทียบแล้วเหมือนเกาะครับ ท่านผู้ท่านในภาพข้อที่จริงมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเป็นเหมือนเกาะที่เข้ายากออกยากแม้ว่าจะอยู่ใกล้กรุงเทพก็จริงแต่ว่ามีน้ำล้อมรอบ ผมเปรียบเทียบกับเกาะหลีเป๊ะนะ หลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล อาจจะไม่สปชเนี่ยได้มีความพยายามในการพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินในหลายมิติมาร่วมนะครับในการที่จะมาพัฒนาทำให้ระบบการแพทย์ฉุกเฉินนอกโรงพยาบาลรวมรวมถึงการส่งต่อนั้นเนี่ยมีประสิทธิในการจัดกิจกรรมในการฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้เกิดกับพี่น้องประชาชนไปเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในบางกระเจ้า รวมต้องซ้อมครับพอซ้อมเสร็จก็ทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็ทำให้เกิดการปฏิบัติได้นะครับแต่จุดเด่นที่อยู่ที่บางกระเจ้าคือบางกระเจ้าอยู่ในอยู่ในสมุทรปราการก็จริงแต่ว่าอยู่ นะครับกทมจะทำยังไงที่ทำให้หน่วยเก้าสมุทรปราการกับเอราวัณสามารถทำงานเชื่อมกันนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนโยบายของสปชที่จะทำงานร่วมกับกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลนะครับซึ่งผมได้เคยคุยกับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับดรทวิดาไว้สู้กับงานครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือยาวๆเลยนะคะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะท่านนาวาเอกพิเศษพิสิทธิ์เจริญยิ่งนะคะซึ่งท่านจะกรุณาอยู่กับเราบนเวทีสักครู่ทั้งหมด หกใบนะคะ ใบแรกนะคะได้แก่ดรชูวิทย์มิตรชอบค่ะรองผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ ลำดับที่สองนะคะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านนายแพทย์ประพันธ์สมปองรัศมิทัศน์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอค่ะประธานชมรมเครือข่าย ท่านปลัดจังหวัดค่ะท่านสมศักดิ์เสแก้วเสนา ท่านกลอยไกรณถลางค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่พื้นที่ร่วมนะคะท่านนายอำเภอพระประแดงค่ะท่านอานนท์บุรณภักดีค่ะ จากสถาบันการแพทย์ ค่ะแล้วเดี๋ยวปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินทางบกทางน้ำและทางอากาศ มีท่าไหมคะโอเคค่ะ ชูกำปั้นค่ะสู้ๆค่ะท่านประธานบอกชูกำปั้นนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ บรรยากาศการซ้อมแผนปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ค่ะเรียบร้อยนะคะขอขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านนั่งที่เก้าอี้รับรองสักครู่นะคะ จะปวาเอกพิเศษนายแพทย์พิสิทธิ์เจริญยิ่งค่ะ ค่ะและท่านที่สามนะคะ ท่านเพิ่งเดินทางมาถึงเสวตผลิตค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ผู้บังคับการ ท่านผู้แทนกรรมการ